ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสอง ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ ติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงเลยค่ะ เย็นวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีลูกค้าจากจังหวัดลำปางนะคะ ขับรถมาชมมาทดลองขับที่หน้าร้านของเราเลยนะคะสำหรับตัวแมสซี่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ พร้อมวางเงินมัดจำทำสัญญาจองนะคะ แล้วก็ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ ทางร้านก็เรียกขนส่งมารับตัวไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดลำปางนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เดินทางไกลจากลำปางมาจนถึงที่ร้านของเราก็ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปอัปเดตหน้าร้านกันอีกทีนึงค่ะ ว่าเราเหลือรถรุ่นไหนบ้างเนาะ ค่ะ มาต่อด้วยมุมนี้นะคะ มุมแปลงที่เรามารีวิวรถไถเนาะ ตัวฟอร์ดตัวนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนให้นะคะ ตัวรถผานดันดิน ตัวรถผานดันดินนะคะ ส่วนตัวนี้ มันเป็นตัวไหนฝากผู้รู้ อ่าดูเลยนะคะ ตัวนี้ แม่ค้าจะส่งอ่าเลขให้เนาะ ตัวนี้เป็น ที ห้า ค่ะ อ่าดูเลขเอาเนาะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ด้านท้ายค่ะ ยางก็สวยเลยนะคะ เครื่องฝั่งนี้นะ ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะสำหรับฟอร์ดคันนี้เนาะ เดี๋ยวไปต่อที่ อ่าหน้าร้านกันต่ออีกทีนึงค่ะ ค่ะ ขึ้นมาที่หน้าร้านนะคะ อัปเดตรถที่เหลือค่ะ อ๋อ แล้วก็ตอนเที่ยงก็มีจบออนไลน์ตัวฟอร์ดตัวคันเปิดประทุนไม่มีหลังคานะคะ ที่เฮียแกลงไว้ สองแสนกับอีก ห้าพัน บาท ก็จบออนไลน์แล้วนะคะ จัดส่งไปที่ศรีสะเกษตอนเที่ยงวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือรถที่เหลือ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ ยันมา สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ มาตรงตามรุ่นตามสเปคเลยนะคะ ยางหลัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยๆ ส่วนยางหน้าเราใส่ให้ใหม่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ปีหกสามเนาะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มี ผานพวนค่ะ ตัวนี้พวกนี้เราก็เก็บสีเป็นบางส่วนนะคะ ผานพวนเราเก็บทั้งหมดค่ะ ส่วนด้านท้ายของรถ ไม่ได้เก็บนะคะ เป็นสีเดิมๆค่ะ บางคนเราเก็บค่ะ หัวรถเราเก็บภายในห้องเครื่องไม่ได้เก็บนะคะ ปีหกสาม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้ตัวรถผานดันดินแล้วก็ มีผานพวนนะคะ แม่ค้าว่าจะเปลี่ยนใส่ยางใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนใส่ยางใหม่เดี๋ยวมารีวิว การทำงานให้อีกทีนึงค่ะ ผานเราก็เก็บ ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านท้าย เช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวให้บวกทั้งงานสีทั้งคันค่ะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี แบบคานโค้งนะคะ เอส พี แบบคานโค้ง ตัวนี้ปีห้าเจ็ดค่ะ ตัวรถผานดันดิน เดี๋ยวก็มีผานพวนค่ะ เป็นตราช้างนะคะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว ราคานี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ได้ยางหลังตามเดิมนะคะ ได้ยางหลังตามเดิม หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปตามเดิมนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงค่ะ ส่วนที่ท่านไหนอ่าอยากจะรู้ ตัวชั่วโมงการทำงานของคันนี้เนาะ ส่วนยางหน้าเราใส่ให้ใหม่ค่ะ ยางหลังไปตามเดิม ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากให้เปลี่ยนยางหลังใหม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ อ่า คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับยางหลังหนึ่งคู่นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลย ปีหกสี่ แปดสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวยเดิมทั้งคัน น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีโรตารี่ให้อีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ที่ ขายโรตารี่ปีกอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ว่าจบครบเซตไม่ได้ผานพวนจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้จดปีหกศูนย์นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มี ผานพวนค่ะ เป็นของวิเชียรหกใบใบยี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวบวกทั้งงานสีชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวเขาใส่ให้ใหม่หมดเลยค่ะ ด้านท้ายก็ใส่ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ ปีหกศูนย์ ยางหลัง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางหน้ายางหลังนะคะยังดอกสูงมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ รถตัก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด พวกนี้จะเป็นคัดเกรดสีเดิมๆเลยนะคะ ตั้งแต่คันนี้ไปแล้วก็ตัว เอ็ม ยู สี่เก้า นอกนั้นจะเป็นรถเก็บสีค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกหก ตัวรถ ชุดตักแล้วก็มีถังถ่วงค่ะ สองร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ใครหารถตักเกษตรไปใช้งานอยู่ ทางเราก็มีพร้อมจำหน่ายหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ปีหกหก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ปีหกห้านะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนพวกนี้ตรงตามรุ่นตามสเปคเลยนะคะ เก้าร้อย ชั่วโมงสวยเดิมทั้งคันค่ะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ พวกนี้เครื่องเดิมคัดเดิมค่ะ รถคัดเกรด เอ ไม่มีย้อมแมวนะคะ ตัว เอส พี รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ปีหกสอง ตัวรถ ผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ ผานก็สวยๆค่ะ ตัวนี้ตัว ดี ที นะ ปีหกสอง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถคัดเกรดมาให้สวยๆ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ แต่ตัว ดี ที ถ้าหาได้สภาพอย่างนี้ก็ถือว่าได้ อ่ารถสวยเลยนะคะ ตัวนี้ยางหน้าเราใส่ให้ใหม่ค่ะ ยางหลังไปตามเดิม อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็น เอส พี ปีหกห้า ห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ สวยๆเลยค่ะ เงาวับอย่างกับออกป้ายแดงมาตอนนี้เลยนะคะ ตัวนี้คัดเกรด เอ ค่ะ ห้าร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด ตัวรถผานดันดินแล้วก็มี ผานพวนคันนี้ก็ไม่ถึง หนึ่งพัน ชั่วโมงเนาะ ค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคสวยๆเลยนะคะ สามสิบสองแรง ปีหกสี่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวเปล่าปี หกห้าค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส อีกคันหนึ่งปีหกหกตัวรถโครงกันอ้อยนะคะ ตัวรถโครงกันอ้อยแล้วก็ตัวเวทถ่วงด้านหน้าค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ยี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ตัวขุดมัน ดี ซี เค หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ ของช่างโย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะ พวกผานพวนตาเพชร ใบยี่สิบสี่นิ้วห้าใบ สามหมื่นแปดพันบาทค่ะ หากเป็นใบยี่สิบสี่ หกใบจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ หากเป็นใบยี่สิบสอง ห้าใบจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ หากเป็นใบ ยี่สิบสอง หกใบจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ริปเปอร์ สี่ขาโครงยาวสองเมตรนะคะ ใส่คูปใส่รถไถรุ่น เอ็ม รุ่น แอล ได้ค่ะ เหล็กหนาๆเลยนะคะ สองหมื่นกับอีก เก้าพันบาทค่ะ สองหมื่นกับอีก เก้าพันบาทนะคะ แล้วก็จะมีถังปุ๋ยด้วยนะ ถังปุ๋ยสแตนเลส หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท มอเตอร์ใหญ่ๆสวยๆ ถังใหญ่ๆเลยนะคะ ผานสาม ใส่สามสิบสองแรง ใส่สามสี่สามหกได้อยู่นะคะ ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ ตัวนี้ผานสามตัวตาช้างแบบเก่าเก็บนะคะ ใบยี่สิบสี่อยู่ที่สองหมื่น เดี๋ยวนะ พูดยังไม่จบนะ สองหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ อ่ะ ตัวนี้ใส่สี่สิบเจ็ดแรงเป็นผานสามนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ แต่ว่าเขาใบฉีกด้านหน้านะ เขาใบฉีกด้านหน้า แล้วก็ตัวยกล่องของ ดี ซี เค ค่ะ โครงยาวหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน หากเป็นใบยี่สิบสองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ Ford นะคะ ไหนสนใจก็ลองเข้ามาทดลองขับดูนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ โรตารี่นะคะ อ๋อแล้วก็จะมี แล้วก็จะมีอ้าวรถห้าศูนย์เขาไปไหนละ คืนนี้ก็จะไปส่ง แอล ห้าสิบ จังหวัดเชียงรายนะคะ เหนือสุดของประเทศไทยเลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้าจบออนไลน์มาค่ะ โรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัยนะคะหนึ่งเมตรหกสิบห้าจะอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ หาก หนึ่งเมตรแปดสิบห้าราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับยอย มาพร้อมยอยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะ เป็นสินค้าใหม่บริษัทโชคชัย ซี เอ เอ็ม ค่ะ พวกตัวตัดหญ้าก็ราคาเดิมนะคะ หนึ่งเมตรสองหมื่นสาม เมตรยี่สิบ สองหมื่นห้า เมตรสี่สิบอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดค่ะ รถเล็กตัวนี้ตัวรถแล้วก็ตัวตัดหญ้าอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ โรตารี่ของยันมาขนาดสองเมตรนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ อ่ะแม่ค้าเอา สี่หมื่นหกพัน ก็พอค่ะ หากเห็นคลิปมานะคะ จาก สี่หมื่นแปดพัน แม่ค้าเอา สี่หมื่นหกพัน ก็พอนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสาม เอฟ ค่ะ ตัวที่อ่าเชียร์ขายไปกับตัว เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ ตัวนี้สวยๆเลยค่ะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ตัวนี้ ห้าศูนย์ ที่จะไป คืนนี้ที่เชียงรายนะคะ สวยๆค่ะ เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้ วางใจร้านรถไถมือสองของเราค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ อ๋อ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูอ่าตัวถังปุ๋ยก่อน ค่ะ กับ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้าเอาโรตารี่ไปด้วยนะคะ เป็นของ หนึ่งแปดห้า โชคชัยค่ะ ของใหม่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูถังปุ๋ย พวกอะไรรถไถต่างๆนะคะ ก็มีทั้งไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวอ่าข้อต่อล้อหลังนะคะ พวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรทุกตัวของรถไถคูโบต้าเลยนะคะ ใบผงใบผานยางเยิงมีหมดค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ถังสแตนเลสทั้งใบเลยนะคะ มอเตอร์สวยๆเลยค่ะ ค่ะ ท่านไหนสนใจค่ะก็สั่งได้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ วันนี้ลูกค้าก็มาเอาชุดหนึ่งนะคะ บ้านเรืองถอน ทั้งถังปุ๋ยแล้วก็ตัวริปเปอร์ด้วยนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ร้านของเราก็เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงอ่าประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ตัวนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน ร้านรถไถมือสองของเราด้วยดีเสมอมาด้วยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ